สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Mazda สอง หนึ่งจุดห้า Max ปี สองพันสิบสอง ท็อปสุด สวยๆ ใส ๆ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นครับ ใหม่มากๆ สีแดงจี๊ดจ๊าดบางๆ สวยๆ โอ้โห มาด้วยไฟโปรเจคเตอร์ครับล้อแม็กสี่ล้อสวยๆ ใส ๆ เลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใหม่กริบเลยนะฮะ ทั้งภายในภายนอก เครื่องเดิมๆใหม่มาก ไมล์หลักหมื่นครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเจ้าของดูแลอย่างดี ทุกรายละเอียดสวยจริงใสจริงครับ Mazda สอง Elegant ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีความแรงออกตัวได้ดี ใช้งานง่ายๆ คุ้มๆ ทนๆ อึดๆ นะครับ และต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อย่างแอดมินเองได้เคยขับรถรุ่นนี้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ปี ใช้งานทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับผมถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ราคาในตลาดก็อยู่ตั้งแต่ประมาณสักแสนเก้าเก้าจนถึงประมาณสัก สองแปดสองเก้า นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสภาพ เครื่องประวัตินะฮะสีแล้วก็รายละเอียดต่างๆของรถครับ คันนี้เราการันตีว่ารถสวยจริงครับ พร้อมขับพร้อมใช้สีแดงสดใส งามๆเลยนะครับผมใครสนใจราคาสุดว้าวมากๆนะครับ เพื่อนๆสมาชิก คุณได้รถที่ต้องบอกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาเลย ในราคา สองแสน กลางๆเองนะคันนี้ระบบเครื่องเสียงต้องบอกว่ารุ่นนี้ดีมากๆ ดีเกือบที่สุดเลยนะฮะในช่วงของยุคนั้นเลย และเป็นเครื่องเสียงที่ดีฟัง คือไม่ต้องไปติดเครื่องเสียงเพิ่มนะครับผม คันนี้ถ้าคุณไปลองไป test ดู รับรองคุณจะไม่ผิดหวังครับ ระบบเครื่องเสียง ระบบฮีตเตอร์ความความร้อน ต้องยกนิ้วให้เลยกับ Mazda สอง ปี สองพันสิบสอง คันนี้ ไมล์หลักหมื่นครับ โอ้โห ทุกอย่างแบตใหม่หมด ทุกอย่างดูดีหมดครับ ห้องคงห้องเครื่องพร้อมใช้พร้อมขับขี่ ทุกท่านไม่ต้องห่วงครับ คันนี้การันตีสวยจริงครับ หลายคนบอกไปซื้อราคาถูกแล้วก็มีตำหนินู่นนี่นั่น บางคนบอกเฮ้ย Mazda สองเนี่ยราคา มันน่าจะลงกว่านี้นะ แต่จริงๆแล้ว สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เป็นราคาที่คุ้มค่ากับรถคันนี้มากๆครับสมาชิก ลองดูลองตัดสินใจดูไปทดสอบดูนะครับ รถอยู่กาญจนาภิเษกไม่ผิดหวังครับ ราคานี้ซื้อได้ครับไม่แพงครับ เพราะว่า ราคา Mazda สอง เหมือนที่บอกครับ จะมีตั้งแต่แสนเก้าจนถึง สองแสนเก้าเลยทีเดียวนะครับ บางคันยังมีประมาณ สามแสนต้นๆอยู่นะครับ ก็ขึ้นกับสภาพ ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาครับ รีบจัดรีบจองได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดออกได้ครับทั่วประเทศเลยนะฮะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ Mazda สวยๆ ประหยัดแรงต้องคันนี้ครับ